สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะกลับมาพบกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะฮะไม่เข้าก็ต้องตามต่อนะครับเพราะว่ามันก็แบบนี้เลยเนาะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับสถิติก็เป็นในที่1 2 3 4 5 6 6งวดติดๆนะครับที่มาในสูตรนี้สถิตินะครับงวดที่7ไม่มาเลยนะครับอ่ะเริ่มกันใหม่นะครับเริ่มนับใหม่นะครับยังไงงวดที่แล้วหลุดนะฮะงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรในปี62นะครับเลขออกเหมือนปี62นี่79 79เหมือนกันก็เลยมาใช้ในสูตรเดียวกันแล้วก็จะมาดูในอีกสูตรหนึ่งด้วยนะครับสูตร3ตัวบนชุดเดียวนะฮะสูตร1 4 6 8นะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นงวดที่แล้ว ไม่มานะแต่เท่าที่ดูแบบนี้แล้วเนาะ ในหลัก10เนี่ย เอาไปเป็นเลขวิ่งตัวเดียวก็ได้นะครับเนาะ8งวดก่อน งวดแรกที่ลงนะงวดแรกที่ลงนี่ไม่มานะครับเนาะ ไม่มาตัวเด่นสักตัวเลยลงอีกอ่ะงวด2หลัก10มาเนาะตัดเข้าด้วย8 5แล้วก็ลงงวดที่3นะฮะก็8นะครับเนาะอ่ะมาดู2สูตรนี้กันนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้ขอกันเข้ามานะฮะอยากได้สูตรไหน6ตัวตรงๆนะครับหรือ3ตัวตรงๆนะ แต่3ตัวมันก็เข้ายากเนาะ ลองนำไปลุ้นในสูตรเม็ดเดียวนะครับมาดูในสูตรในปี62กันก่อนเลยนะครับสำหรับผลในงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปนะครับในที่2 1 2 1 3 3 8 8นะครับแล้วก็0 6นะครับ มันก็มี3มี2อยู่นะแต่มันไปออกข้างหน้าตรงนี้หมดเลยนะครับเนาะมันไม่มาออกตรงข้างหลังตรงนี้นะครับซึ่งสูตรมันก็มีอยู่เนี้ยก็มี38อยู่เนาะแต่มันก็ไป ข้างหน้าเนาะนั่นแหละนะสูตรนี้หลังๆเนี่ยมันมักจะมาบนงวดก่อนก็27ก็ไปบน นะครับครั้งก่อนก็87ก็ไปบนนะครับส่วนมากนะ มี8 7 6 3ก็ไปบนมี5 4ไปล่างแล้วก็7 7ก็ไปบนนะครับ0 0ก็ไปบนนะเนี่ยส่วนมากนะครับมันจะไปบนแล้วแต่เสียดายเลยแหละมัน38มันไปออก ข้างหน้าเนาะก็เลยอ้าวตามต่อนะครับตามต่อนะครับสำหรับใน ปี62นะครับสำหรับในงวดของวันที่16นะฮะ วันที่ 16 พฤษภาเนาะปี 62 นะครับปี 62 ย้อนไปในปี 62 นะครับเลขที่ออกนะครับในงวดวันที่ 16 ก็จะเป็นนะครับในที่ 9 9 6 2 5 2 6 2 5 2 6 5 2 6 แล้วก็ 71 นะครับในงวดที่แล้ว มันปี 62 มันออก 0 0 6 1 เนาะ อันนี้ก็น่าคิดนะ 06 เนาะแล้วมันก็มาออก ถ้าย้อนไปตั้งแต่เมษาเลย เมษา570 570 570 109 109ถ้าย้อนไปมันก็57มา57มา58 85 06มา0660ล่าสุดในตรงนี้ ลองเอาในหลัก แสนมาเนาะ962เป็น962เนี่ย จะไปซื้อ95 96 97เนาะ เอาก็ไม่แน่นะครับเนาะ95 96 97แล้วหรือเป็น6 60หรือ68เนี่ยอยู่ในเนี้ย เอาก็ไม่แน่นะครับเนาะซึ่งนั่นแหละนะถ้าทำแบบเดิมแล้วก็เอาหลักร้อยนะครับก็จะเป็น5นะครับเนาะมาลดแต้มนะครับงวดก่อนก็3หลักร้อยมาลดแต้มนะครับก็จะ ได้ในที่ใน5กับ4นะครับ5กับ4ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็เอาในที่ ส่วนตัวเด่นๆเลยนะก็คือ4กับ5นะครับ5กับ4แล้วตัวที่มาจับเลยก็เอาในหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นของในงวดนี้นะงวดก่อนหน้านะครับ หลักหมื่นไปเพิ่มแต้มนะครับเนาะก็จะเป็นที่1หลักหมื่นเป็น1 2 3 4อ่ะ เนี่ยหรือจะออกเลขเบิ้ลนะครับ เนาะ ล่าสุดเนี่ยฮะเน้นบนแล้วกันนะครับงวดที่แล้วมันก็ มาอยู่เนาะแต่มันไปออกข้างหน้านะครับนี่แหละ ซื้อไว้นะฮะติดไว้ในที่ในบนแล้วกันนะครับเนาะเอาก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับเนาะนะในสูตรนี้นะครับหรือจะนั่นแหละนะเนี่ยอาจจะเอาหลักแสนไปเพิ่มแต้มเป็น94 95 96 97ก็ได้นะก็เพิ่มไปนะครับหรือเป็น6ใน6 8 6 9 6 0นะเพิ่มแต้มไปนะครับในสูตรนี้นะครับแคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตรนะครับ3ตัวชุดเดียวนะงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปนะครับในที่ 3 8 8เนาะแล้วก็06หลัก10นะฮะหลัก10ก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะนะครับถึงจะหลุดไปมาดูสูตรนี้นะครับว่าจะคำนวณยังไงนะครับก็ผลในงวดที่แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นในที่2 1 3 3 8 8 0 6ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็ย้ำว่าสูตรหวยนะครับเนาะ ย้ำว่าสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบก็ซื้อไว้ติดไว้นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะฮะหาในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่หลักแสนคูณด้วยเลขคงที่3หลักหมื่นคูณ9นะฮะหลักร้อยหลักพันคูณ9หลัก10บนคูณ5เดี๋ยวมันก็จะคูณ5นะครับแล้วก็หลัก10ล่างคูณ5 3 2เป็น6นะครับ1 9ได้9 9 9 3เป็น27นะฮะ8 5เป็น40 8 5เป็น40 0คูณอะไรได้0นะครับจะบวกกัน6บวกกันกับ9นะครับเป็น15 5บวกกับ7นี่เป็น12นะก็ได้2นะครับ ส่วนในหลัก10แน่หลัก10ตัวนี้แหละนะที่มาเลข เด่นบ่อยนะฮะก็หลักแสนนะครับคูณ2หลักหมื่นคูณ9หลักพันคูณ9หลักร้อยนะครับคูณ3กับ5เนาะหลัก10บนคูณ5นะครับแค่นี้นะ2 2เป็น4นะครับ1คูณ9ได้9เนาะ3 9 3เป็น27นะครับ3 3เป็น9 3 5เป็น15เนาะ8 5เป็น40นะครับก็จะเป็นในที่ใน9 9บวกกันกับ4นะครับเป็น13 3บวกกับ7เป็น0เหลือ9บวกกันกับ5นะครับเป็น14ก็ได้4เนี่ยแสดงว่างวดนี้เน้น4นะเมื่อกี้ในสูตรนี้ก็มี4อยู่นะเดี๋ยวจะเน้น นี่มันเยอะไปเนี่ยเอาเฉพาะเด่น4ก็ได้ เนาะเลขเบิ้ลนะน่าสนใจนะที่เป็น4 2 4 1เนาะ4 3เนี่ยเนาะ เลขมักจะออกเลขเดิมเนาะปีนี้นะครับเนาะ ส่วนนะครับในหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะนำนะครับในที่หลักพันคูณ2ร้อยคูณ2นะครับ10บนคูณ7แล้วก็ หน่วยนะครับคูณ7 3 2เป็น6 3 2เป็น6นะครับ8 7เป็น56แล้วก็6 7 6 7นี่เป็นนะฮะเป็น42 6บวกกับ6เป็น12 2บวกกับ6เป็น8 8บวกกับ2เป็น0โอเคนะครับสลับในคู่เดียวเท่านั้นนะครับชุดเดียว3ตัวนะฮะก็อย่าลืมนำไปตัดนะเผื่อจะมาเหมือนในงวดนี้เหมือนงวด58ครับก็จะเป็นที่ใน2 40 240 240นะฮะในงวดนี้ก็40นี่ก็เลขฝันผมด้วยเนาะงวดก่อนฝันได้นะครับ490เนาะก็อาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้นะครับลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ เนาะหรืออาจจะเน้นนี่แหละวิ่ง4ก็ได้นะเพราะว่ามันมา3งวดแล้วเนาะในตำแหน่งตรงนี้นะครับที่มาเลขเด่นนะครับเนาะนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะฮะสำหรับใน3ตัวบนนะครับชุดเดียวเท่านั้นสูตรนะครับ1468นะหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่ก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาแล้วกันนะเดี๋ยวไปหาสูตรมาให้นะครับก็ครบทั้ง2สูตรแล้วเนาะนะไม่ว่าจะเป็นสูตร62นะครับแล้วก็สูตรนะครับชุดเดียวนะครับนี่สูตรปี62นะนั่นแหละปี62หรือจะเอาตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยเพราะว่าครั้งก่อนมันก็06เนาะ ครั้งก่อนก็57เนาะออกมา58นี่06แล้วก็ล่าสุดนี่เนี่ยมันอาจจะ เพิ่มแต้มลดแต้มอยู่ในงวดของปี62ก็ได้นะในหลักแสนหลักหมื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังๆร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ